ครับ วันนี้ร้านกุญแจด็อกเตอร์ไทม์สาขาโรบินสันร้อยเอ็ด ได้มาโปรแกรมกุญแจในรีโมทในรถเบนซ์ SLK สองห้าศูนย์ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ทีนี้ลูกค้าทำกุญแจรีโมทหนึ่งชุดหายนะครับ เหลืออยู่ชุดเดียวลูกค้าต้องการทำเพิ่มนะครับ ทางร้านได้โปรแกรมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมาทดสอบระบบให้ดูนะครับ ล็อกนะครับ unlock นะครับ ตัวนี้เป็นตัวของลูกค้านะครับ จะมาทดสอบระบบสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทติดนะครับ ของลูกค้าใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทุกระบบทั้งรีโมทและระบบสตาร์ทนะครับ ตัวนี้เป็นดอกที่เราโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ล็อก unlock นะครับ ระบบรีโมทใช้งานได้นะครับ ทดสอบระบบสตาร์ทนะครับ สังเกตดูที่ไฟวัดรอบนะครับ สตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ สนใจทำเพิ่มกุญแจรีโมทระบบอิโมทุกรุ่นทุกระบบโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ช่างชัยยโสธรขอบคุณครับ